เดี๋ยวเรามาดูช่องทางที่ช่องทางที่สามกันครับ สำหรับ ภารกิจสต็อกทราย ของทีมงานฟ้าบันดาล ได้ปะ พูดเด้อ กันแท้เด้อกันแท้ คันหน้า
นึกว่าถึงเราเข้าไปแล้วแต่นึกว่าถึง
ว้า อ่าตั้งลำก่อนครับ เสียฟอร์ดเดินย่ำทางหน่อย เที่ยวนี้ให้ฮอดกันแท้เลยเด้อ
เอาไปเจอนึงแล้วพอถึงเราติด
ฮอดเที่ยวนี้ข่อยเที่ยวว่าเจ้าฮอดแท้ <laughs> เอายัง ตามห้อยแม่โคมาสั่นมา เอาเลยวะ ไปไปเยียบ เหยียบเหยียบเหยียบอีก เหยียบแห้งๆ <laughs>
เราไปยังมันไป
เป็นหยัง
เราขาย
บ่โอ้ย
เป็นว่ายกข่าวจากการไปหนึ่ง
เออ ไปแล้วครับนู่น
ไหนไปยังถึงว่าได
ไปโคเด้อข้างหลังอ่ะไปอีก ไปไป โอ้ยไปโคบอกพอก่อน เอาเลย เอาเลยเอาเลยยก สุดยอดเลย เยี่ยมเยี่ยม เนี่ยมันต้องยังซีมันต้องยังซี ไม่โค้ไปขวางทางซื้อดอกว่าสันฮอดดีหลีเด้เออ ฮะ ล้มบ่ เที่ยวหลังเบียดไปพุ่นเด้อกันแท้เลยเด้อ ไป ยกล้อเบิ้งยกล้อ ยกล้อเอาเอา เออได้ละ <laughs> อืม อีกอีกตบท้ายเนี่ยตบท้ายเนี่ยเอาเอาเอาตบท้ายเอา โอ้ยบ่ดังบ่ดังเอาไหมเอาไหม ฮะ กวมร่องแน่เด้อ กวมร่องแน่เด้อ กวมร่องกวม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนั้นให้กันคนไหน
เออขี่กวมร่องออกไปแน่นั่นเบียดเบียดออกไปทั้งพุ่นเนี่ย <laughs> รถแรงเจอ อ่าเจอตี๋เล็กเข้าไปนี่ก็ต้องแรงกว่าเดิมแหละครับ เจอสายยุยอเข้าไป ไปแล้วไปพูดดิ อ่าเที่ยวต่อไปเดี๋ยวดู คันต่อไป เหยียบเหยียบ สุดยอดสุดยอดเสียตั้ง เอาเอา โอ้หมด เอาอีก หมดแล้วครับ เทเทเท เทเลยเทเลย ยุบซะก่อนครับ ซ้ายด้วย เด้าด้วย นั่นอยู่เลย ยังไงใช้ตัวช่วยไหม เอาตัวช่วยหรือเปล่า สงสัยจะต้องใช้ตัวช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแมคโครก่อน ขึ้นไปเสียบฟอร์ด เอาเลย เอา เดินออกมาเลยแล้วถอยไปนู่น ไปอีกไปอีกถอยไปพุ่นนะข้างๆไปพุ่นไป คือคาดใหม่ว่าตั้ง เหม็นคาดเลยครับ โอ้คาดใหม่เลยนะเนี่ย บังคับแล้วแต่มันไม่ไป <laughs> ก็เหนืดมาตั้งแต่นู่นแหละครับเหนืดมาจนถึงนี่แหละ มาป๋ามา มาเลยป๋านู่น พูดเลย <laughs> เป้าหมายก็นู่นแหละนู่นเลยเป้าหมาย เหยียบป๋าเหยียบ ป๋าเหยียบ ไปไป อยู่ครับ ตกหลุมพอดี เก็บขึ้นไปเสียบฟอร์ด ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆแหละทีนี้เที่ยวแรก ไปไกลเที่ยวสองไม่ถึงเที่ยวสามตรงนี้เที่ยวสี่แน่นอนเอามาต้องตรงนี้แน่นอน เสียพอร์ตเก็บขึ้นไปก่อน ดูสิใครจะ เป็นคันต่อไป มาแล้ว มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เฮ้ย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 อย่าหมดนะอย่าหมดนะ เหยียบเหยียบเหยียบ ยังยัง ยังยังไม่พออีก <laughs> ยกล้อยกล้อยกล้อ เออจังสั่นละ อีกอีกตบท้ายอีก โอ้ด่วนด่วน อย่างนี้เขาเรียกด่วน สายด่วนฟ้าบันดาล <laughs> เออมันต้องอย่างนี้ครับ ฝากไปถึงสิบล้อฟ้าบันดาลทุกคันนะต้องขับแบบนี้ เนี่ยดูครับไปแล้วเหลือเหลือแต่ฝุ่นไว้ให้ดู <laughs> อยู่กับฟ้าบันดาลนี่มันต้อง ถึงไหนถึงกัน โอเคพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้ฝั่งนี้เขาเคลียร์ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมามันกันต่อ สวัสดีครับ